จังหวัดหนองบัวลำภูครับเป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัดครับ
แล้วมาอบรมในครั้งนี้อะค่ะได้อะไรกลับไปบ้างอะคะ
การอบรมในครั้งนี้ผมก็ถือว่าเป็นการอบรมที่ดีครับได้มิตรภาพได้เครือข่ายที่กว้างขึ้นจากเครือข่ายในจังหวัดมาเป็นเครือข่ายในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับซึ่งในการมาอบรมเทื่อนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือได้ เทคนิคนะครับในการ มา ประชาสัมพันธ์การพิธีกร การใส่บุคลิกภาพหรือว่าการสร้างคอนเทนต์นะครับในการที่ให้มันปังๆอะไรนะครับเนาะจากเดิมที่เราเคยเรียนตามที่เราเข้าใจเนี่ยพอได้มาเห็นวิทยากรเพิ่นได้เว้าเพิ่นได้ แนะนำนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้นะครับซึ่งบางทีเขาอาจจะบ่รู้พิธีกรเพิ่นได้แนะสอน เข้ามาจังซี่ก็ ถือว่า เป็นความรู้ระดับหนึ่งที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการเฮ็ดคลิปสร้างคอนเทนต์นะครับในเรื่องของ จังหวัดนะครับ ต่อเติมนะครับในการโปรโมทการเฮ็ดคลิปการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดซอฟต์พาวเวอร์ของเราไปครับ
แล้วคิดว่าจะนำตรงเนี้ยค่ะไปใช้กับกลุ่มคนเอ่อคนแบบว่าที่ติดตามเรายังไงบ้างคะที่แบบเอาไปใช้สื่อสารกับคนกลุ่มที่เป็นเครือข่ายของพี่หรือยังไงคะ
ดีหลายครับตอนนี้คือ มีโอกาสแล้วตอนนี้เห็นช่องทางแล้วนะครับที่สิใช้โอกาสในการทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ทำคลิปนะครับในการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับในจังหวัดเองนะครับหรือว่าจังหวัดอื่นๆนะครับที่ได้ฮู้ว่าในพื้นที่ในพื้นที่ในจังหวัดที่อยู่เนี่ยนะครับมีอีหยังแน่ซอฟต์พาวเวอร์มีอีหยังแน่ที่สามารถที่จะเอามาให้เพิ่นเบิ่งได้อย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็อยากให้ทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งหรือว่าหลายๆเขตนะครับที่เพิ่นกำลังจัดการอบรมนะครับเครือข่ายกันอยู่ในตอนนี้นะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีดีหลายๆอีหลีครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
คุณได้ค่ะ คนเดียวกันกับเมื่อคืนไหมคะ
คนเดียวกันครับ
เมื่อคืนอยู่ เมื่อคืนนี่มากหลาย
<laughs>